แม่คะ มายไปก่อนนะคะ
นี่ยายมาย แกจะไปไหนเนี่ยแกถือของเยอะแยะแบบเนี้ย
ก็ไปบ้านพ่อแม่มาไงคะ
ฮะ แกจะไปบ้านพ่อแม่แกเนี่ยนะแกถือของเต็มไม้เต็มมือแบบเนี้ยเงินแกเยอะมากหรือไงถ้าเงินแกเยอะมากอ่ะแกเอามาให้ฉันใช้ไปช้อปปิ้งไม่ดีกว่าเหรอ
แม่คะ แต่ว่ามายไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่มายนานมากแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญของพวกนี้มันก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย ถ้าเทียบกับการที่มายไม่ได้ไปเยี่ยม ไม่ได้ไปดูแลท่านเลยอะค่ะ
นี่นางมาย แกกล้าเถียงฉันอย่างนั้นเหรอ ต่อไปเนี้ยฉันไม่อนุญาตให้แกไปไหนทั้งนั้นแม้กระทั่งบ้านพ่อแม่ของแกด้วย ถ้าแกไปไหนฉันจะเป็นคนอนุญาตคนเดียวเท่านั้น
เอาไหม ไหนบอกว่าจะไปหาพ่อแม่ทำไมป่านนี้ยังไม่ไปอีกอะ ไม้ ได้ยินพี่ไหมเนี่ย
อ๋อค่ะ คือ มายไม่ไปแล้วอะ มายว่าอยู่บ้านทำงานบ้านดีกว่าค่ะ
ไม้บอกพี่มาตรงๆดีกว่านะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ทีม ตากผ้าต่อเถอะ
ไม้ แม่พี่รังแกไม้อะไรใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับแม่ให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้แหละ
พี่ทีม อย่าไปเลยค่ะ พี่ไปเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเปล่าๆอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกพี่
ไม่ แต่ไม้บอกพ่อแม่ไปแล้วนะว่าจะไปหาเขาอะ ป่านนี้พ่อแม่ไม้รอแล้วไม้บอกพี่มาดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือ มายไปไม่ได้แล้วแหละ แม่พี่เขาเอาของฝากที่มายเตรียมไว้ให้พ่อแม่ไปหมดแล้วอะค่ะ แล้วเขาก็บอกด้วย ไม่ให้มายไปหาพ่อแม่อีก
นี่แม่พี่ทำเกินไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับเขา
พี่ทีม เดี๋ยวก่อนสิพี่
เจมส์ เจมส์ลูกแกทำไมเพิ่งมาล่ะ
ก็ข้างนอกฝนมันตกอะแม่ แล้วกว่ามันจะหยุดเนี่ยก็รอนานเลยครับแม่
เจมส์แม่มีของดีๆรอแกอยู่เต็มไปหมดเลยนะลูกเนี่ยแกเอาไปฝากแม่ยายแกนะเผื่อแม่ยายของแกจะแบ่งมรดกให้บ้าง
แม่ แม่ไปเอาไอ้ของพวกนี้มาจากไหนเหรอคะแม่
ก็ของยีมายมันนะสิฉันแย่งมันมามันจะเอาไปฝากพ่อแม่มันจะไปฝากพ่อแม่มันทำไมกันเจมส์เดี๋ยวแกเอาของพวกเนี้ยไปให้แม่ยายแกเลยนะ
แม่ แม่ทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ทีมเขาก็โกรธแม่เอานะผมว่าอย่าดีกว่า
ไอ้ทีมันจะมาว่าฉันได้ยังไงของของฉันมันอยู่กับฉันมันก็ต้องเป็นของของฉันสิมันจะมาว่าฉันได้ยังไงไปแกรีบเอาของพวกนี้ไปให้แม่ยายแกเถอะแกไม่ต้องพูดมากหรอก
ก็ได้ครับแม่ งั้นผมกลับแล้วนะครับ
เออเจมส์และแก ก็แวะมาคุยกับแม่บ่อยๆนะลูก
ครับแม่
แหมใครจะฉลาดเท่าฉันล่ะ
แม่
โอ๊ย ไอ้ทีม ฉันตกใจหมดเลยอีนี่
ทำไมห้ามให้มายเนี่ย ไม่ไปหาพ่อแม่เขา แม่คิดอะไรอยู่อะ
อ๋อเป็นคนไปฟ้องลูกชายฉันใช่ไหมแกนี่มันขี้ฟ้องจริงเลยนะ
แม่ยังกล้าว่ามายอีกเหรอครับ ทั้งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ของฝากพ่อแม่มายอยู่ไหนครับแม่รีบไปหยิบมาเลย
ของฝากอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องหรอแม่ ไอ้ของฝากพวกนั้นเนี่ยผมเป็นคนซื้อเอาให้มายไปฝากพ่อแม่เขา แม่รีบไปหยิบมาเลยครับ
พี่ทีม พอเลยค่ะ อย่าทะเลาะกับแม่พี่เพราะว่ามายเลยนะ
อ๋อไอ้ทีมของพวกนั้นน่ะแกเป็นคนซื้อเองเหรอแหมแกมีปัญญาซื้อของไปฝากพ่อแม่เมียแต่แกไม่มีปัญญาซื้อฝากแม่ตัวเองหืมแกยังเห็นฉันเป็นแม่แกอยู่ไหม
นี่แม่ แม่พูดอย่างกับว่าผมไม่เคยซื้ออะไรให้แม่ แม่อยากกินอะไรเนี่ยไมค์ก็ทำให้ อยากได้อะไรผมกับไมค์ก็หามาให้แม่ แล้วแม่ล่ะครับ แม่มีอะไรเนี่ยแม่ให้ไอ้เจมหมดเลย แม่ลืมเหรอครับว่าแม่มีลูกชายสองคนน่ะ
นี่เป็นเพราะแกคนเดียวเลย
แม่ครับ ไมค์เนี่ย ไม่ได้กลับไปหาพ่อแม่มาหลายปีแล้วนะ และผมไม่เคยเข้าใจเลย ว่าทำไมแม่ต้องห้ามด้วย แม่มีเหตุผลอะไรเหรอครับ แต่ช่างมันเถอะครับ แม่รีบไปเอาของฝากมา เพราะมายต้องรีบไปหาพ่อแม่เขาแล้วครับป่านนี้พ่อแม่เขารอแล้ว
ฉันเพิ่งให้ตาเจมไปเมื่อกี้นี่เอง
แม่คะทำไมแม่ทำแบบนี้คะทำไมถึงเอาทุกอย่างไปให้เจมหมดแบบนั้นน่ะของพวกนั้นมายกับพี่ทีมตั้งใจซื้อมาให้พ่อแม่มายนะคะ
แม่ครับ ผมมีให้แม่เลือกสองข้อนะครับ ข้อหนึ่ง คือแม่ไปบ้านไอ้เจมส์ เอาของฝากคืนมาทั้งหมด และก็เอาไปให้พ่อแม่มายพร้อมกัน กับอย่างที่สอง แม่เก็บข้าวของทั้งหมดของแม่เนี่ย ย้ายไปอยู่บ้านไอ้เจมส์ แล้วไม่ต้องกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
ไม่ ฉันไม่ไปบ้านตาเจมมันหรอกฉันกลัวเมียมันน่ะ
กลัวเมียเจมส์เหรอครับแม่ แล้วเมียผมอะแม่ แม่เลิกลำเอียงได้แล้วนะครับและอย่าทำให้ผมเนี่ยโมโหไปมากกว่านี้เลยแม่ แม่เลือกข้อไหนครับ
ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปเอาของบ้านตาเจมมาเอง
เดี๋ยวครับแม่ แล้วเรื่องที่แม่เนี่ย ห้ามไม่ให้มายไปหาพ่อแม่เขาเนี่ยแม่เอาไงครับ
เออ ถือว่าฉันไม่ได้พูดก็แล้วกัน
พี่ทีม อย่าโกรธแม่เลยนะคะ
ไม่ ต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องยอมแม่พี่แล้วนะ อะไรผิดเนี่ยก็ว่าไปตามผิด แล้วพี่ขอโทษนะ ที่พี่ไม่เคยสอนแม่พี่เลย
เจมส์เจมส์ลูก
แม่ครับ แม่มาที่นี่ทำไมครับเนี่ย แม่เข้ามาคุยข้างในก่อนไหมครับ
ไม่หรอกเจมส์แม่ไม่เข้าไป แม่จะมาเอาของคืนนะลูก
ของที่แม่ให้มาวันนี้เหรอครับ
ใช่ไอ้ทีมอ่ะมันโมโหแม่ใหญ่เลยมันบอกว่าถ้าแม่เอาของกลับไปไม่ได้นะมันจะไล่แม่มาอยู่ที่บ้านแกเลย
แม่ ผมก็บอกแม่ไปแล้วไง ว่าถ้าแม่ทำแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเกิดพี่ทีมเขารู้ เขาต้องโมโหมากแน่
นี่เจมส์แกไม่ต้องมาสอนแม่เลยแกรีบไปเอาของมาให้แม่เถอะ
ๆครับแม่ นี่ครับแม่ แล้วก็แม่ไม่ต้องเอามาให้ผมอีกแล้วนะ
เออฉันไปก่อนแล้วกัน ทีมลูกไม้ แม่เอาของมาแล้วนะ ไม้ลูกแม่ขอโทษนะ แม่ไม่ควรที่จะเอาของของไม้ที่ไม้ไปให้พ่อแม่ไปให้คนอื่นเลย แม่ผิดเองนะลูกแม่ทำไปเพราะความโลภความเห็นแก่ตัวของแม่เอง
ถ้างั้นเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเราล่ะคะ จะทำยังไงให้มายกลับไปรู้สึกกับแม่เหมือนเดิม
ไม่ลูก แม่รู้แม่ยอมรับ แม่ขอโทษอย่างใจจริง เดี๋ยวแม่จะไปขอโทษพ่อแม่ใหม่เอง และแม่สัญญาว่าแม่จะไม่ทำอีกแล้วนะลูก
แม่ครับ แค่คำว่าขอโทษเนี่ยมันไม่พอหรอกครับแม่ แต่แม่ต้องทำให้เห็นนะครับ ว่าแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกจริงๆ
ได้ลูกแม่จะคืนของทั้งหมดและแม่ก็จะอยู่ในกติกาของบ้านนี้ แม่จะไม่ทำให้ลูกเสียหายอีกแม่สัญญาลูก
ถ้าแม่พูดมาขนาดนี้แล้ว มายกโทษให้ค่ะ
ขอบใจมากๆนะลูกขอบใจลูกจริงๆและเดี๋ยวแม่จะเริ่มต้นใหม่นะ
งั้นเริ่มจากพรุ่งนี้นะครับแม่ เดี๋ยวแม่เนี่ยไปบ้านพ่อแม่ไมค์กับผม เอาของไปคืนแล้วก็ไปขอโทษพ่อแม่ไมค์ด้วยกัน คนเราผิดได้ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าผิด คือการกล้ายอมรับ และเริ่มต้นใหม่ด้วยใจจริง
ยังปากดีอยู่เลย ก็คงจะเป็นหมาแก่ประสาทแดกอะสิคะ
นี่หยุดกันเลยนะกล้าดียังไงมาว่าแม่ผมแบบเนี้ยฮะ
ที่ฉันมาวันเนี้ยฉันมาพูดดีๆนะนางไม้ แกน่ะรีบเอาค่าสินสอดมาให้ฉันซะ นี่ยายไม้ แกกล้าดีมากเลยนะที่มาไล่ลูกชายฉันออกจากบ้านแบบเนี้ย
อุ๊ย ตายละ คุณแม่ อดีตสามีมาถึงบ้านเลยเหรอคะ <laughs> เร็วดีจริงๆเลยนะมายเนี่ยเพิ่งไล่ผัวเฮงซวยออกไปจากบ้านเมื่อวานนี้เอง รีบแจ้งกันมาจังเลยนะคะ
แกไม่ต้องมาพร่ำพรรณนาหรือสาธยายอะไรมันมากความนางไม้ ในเมื่อแกกล้าไล่ลูกชายฉันเหมือนหมูเหมือนหมาขนาดนี้แล้วก็ ฉันจะมาเอาสินสอดของฉันคืน
ว้ายตายแล้ว ยีฟ้าก่อนที่แกจะพูดอะไรอ่ะแกไปถามลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแกก่อนนะ ว่าลูกชายแกเป็นยังไง
นี่ แม่นิด แม่ไม่พูดอะไรเนี่ย มันก็ไม่มีใครเขาว่าแม่เป็นใบ้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นอยู่เงียบๆไปบ้างก็ได้
นี่นาคิน ตอนมีแม่แกอยู่อ่ะแกทำเป็นปากเก่งนะ ตอนหมาแก่ตัวเนี้ยไม่อยู่อ่ะแก มุดหัวไปไหนล่ะ
นี่ คุณพี่นิดคะ คุณพี่กล้าดียังไงถึงมาว่าฟ้าเป็นหมาแก่ฮะ หรือว่าคุณพี่น่ะอยากออกกำลังกายเหรอคะ
แม่คะมายว่าไม่ใช่หมาแก่หรอกค่ะเพราะถ้าเป็นหมาแก่เนี่ย ก็ต้องเจ็บออดๆแอดแอดใกล้ตายแต่เนี่ยยังปากดีอยู่เลยก็คงจะเป็นหมาแก่ประสาทแดกอะสิคะ
นี่หยุดกันเลยนะกล้าดียังไงมาว่าแม่ผมแบบเนี้ยฮะ
ฉันว่าแกสองคนน่ะ หุบปากเน่าๆแล้วก็เลิกเห่าฉันได้เลยนะ และที่กล่าวหาว่าฉันแก่เมื่อกี้ ไม่ทราบว่าเอาอะไรมาตัดสินเลยยะ ในเมื่อหน้าฉันน่ะเติมโบมาทุก6 เดือนมันจะแก่มันจะมีริ้วรอยได้ไง หัดดูเบ้าหน้าตัวเองบ้างนะคะคุณพี่นิด รู้จักไหมคะโบรู้จักไหม ที่ฉันมาวันเนี้ยฉันมาพูดดีๆนะนางไม้ แกน่ะรีบเอาค่าสินสอดมาให้ฉันซะ แล้วพรุ่งนี้ไปจัดการหย่ากับลูกชายฉันด้วย
อุ๊ยตายละพูดง่ายเกินไปไหมคะ ค่าสินสอดนี่ เดินทางกันมาถึงนี่เพื่อมาเอาค่าสินสอดคืนโอ้ยนึกว่าเยอะแยะมากมายอะไรสินสอดแค่30,000เองนะคะแม่30,000ต้องแบกหน้ากันมาถึงนี่หน้าไม่อายเกินไปไหม
ใช่ลูกเงินน่ะแค่30,000แต่ไปเที่ยวโม้อ่ะว่าให้สินสอดฉันต้อง300,000ฉันไม่เอาแกไปประจานไปด่าว่าตอนนั้นน่ะก็ดีเท่าไหร่แล้ว
นี่แม่นิด ก็ไม่ใช่แม่เองเหรอครับที่บอกว่าค่าสินสอดเนี่ย ผมจะให้เท่าไหร่ก็ได้ นี่ผมให้ไปทั้ง30,000แล้ว มันดีแค่ไหนแล้วดีกว่าผมไม่ให้สักบาทหนึ่งนะ
นาคินก็ตอนนั้นน่ะฉันคิดว่าแกรักลูกสาวฉันนี่ถ้าฉันรู้ว่าแกเลวได้ขนาดเนี้ยฉันเรียกแกไป3 ล้านแล้วหางแกจะได้โผล่ออกมาเลย
พอเถอะค่ะแม่ เราเนี่ยอย่าไปเสวนากับสองแม่ลูกนี้เลยพูดไปก็เปลืองน้ำลายเราเปล่าๆนี่มายจะบอกอะไรให้นะคะ เรื่องสินสอดเนี่ยมายไม่มีทางคืนให้แน่นอนเด็ดขาดยังไงมายก็ไม่คืนเอาจริงๆนะมายไม่ฟ้องหย่าลูกชายแม่เนี่ยก็ดีเท่าไหร่ละ
อะไร ฟ้องหย่าอะไรไม่ทราบว่าข้อหาอะไรยะมีแต่ลูกชายฉันอะจะฟ้องกลับใช่ไหมนาคิน
คือ
เนี่ยนาคินแกจะมาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งทำไม ตอบมันไปเลยว่าแกจะฟ้องมันอะ
ว่าแบบ
เอาสิพี่นาคินตอบแม่พี่ไปเลยว่าพี่จะฟ้องหย่าไมค์เท่าไหร่ดีล่ะ10 ล้านไปเลยดีไหม
ไม่ฟ้องหรอก ไม่ฟ้องอะไรทั้งนั้นแหละ นี่แม่ ผมว่า เรากลับกันดีกว่าไม่ต้องไปฟ้องอะไรแล้วเลิกแล้วไว้มันแล้วต่อกันไปอ่ะ
นี่นาคินแกจะบ้าหรือเปล่าฮะฉันอุตส่าห์เดินทางมาเพื่อจะมาค่าสินสอดของฉันนะ
นี่โถ่แม่ ทำไมเขาฟ้องกลับผมขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงอ่ะฮะ จะเอาที่ไหนให้เขาอ่ะนี่ผมบอกแม่แล้วว่าไม่ต้องมาแม่ก็ลากผมมาที่นี่
แกพูดอย่างเงี้ยแกหมายความว่ายังไงฮะ
ก็หมายความว่าลูกชายตัวดีของคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่กระทำผิดต่อมายังไงล่ะคะ ลูกชายแม่เลวขนาดไหนเนี่ยแม่ไม่รู้จริงๆหรอ มีชู้ไม่พอยังลากชู้มากกมันนอนกันอยู่ในบ้านไม้นี่ไม้แค่ไล่ออกจากบ้านก็ดีเท่าไหร่ละ
นี่นาคิน หมายความว่ายังไงฮะ ถ้างั้นก็แสดงว่าแกหลอกฉันเหรอแกบอกฉันว่านางไม้มันไล่แกออกจากบ้านไม่ใช่เหรอ
ผมไม่หลอกอะไรแม่เล่า แม่ต่างหากที่ไม่ฟังผมเนี่ยอยู่ดีๆก็ลากผมมาที่นี่
พอละไม่ต้องมายืนเถียงกันให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เลยออกไปจากบ้านไม้ได้แล้วเดี๋ยวเสนียดเดี๋ยวมันจะติดบ้านไม้
ใช่ แก สองคนแม่ลูกออกไปได้แล้วไม่นั้นน่ะฉันจะให้มายฟ้องหย่าแกเรียกค่าเสียหายแกสัก10 ล้านฉันน่ะมีหลักฐานมีทั้งภาพมีทั้งเสียงที่แกทำอุบาทอุบาทไว้อะ
นี่คุณพี่นิด คุณพี่จะมาฟ้องลูกชายฉันแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค ไอ้เรื่องค่าสินสอดอ่ะฉันไม่เอาก็ได้แต่ว่าสินสมรสอ่ะต้องมาแบ่งให้ฉันคนละครึ่งฉันถึงจะให้ลูกชายฉันหย่ากับแก
อุ๊ยตายตายตาย ตาอีกรอบนึงเลยนะคะคุณฟ้า สินสมรสอย่างนั้นเหรอคะ ลูกชายคุณฟ้าเนี่ยเขาเคยมีสินสมรสอะไรด้วยอย่างนั้นเหรอคะช่วยตื่นนิดนึงนะคะ ไม่ได้คืบยังจะเอาศอกอีกนะ พอนะคะไม่ต้องพูดอะไรแล้วสินสมรสเนี่ยเขาไม่เคยมีที่เขามาอยู่กับมายเนี่ยวันๆเนี่ยมีแต่จะเกาะมายกินผลาญเงินมายไปวันๆและไอ้รถเก่าๆที่คุณฟ้าให้มาเนี่ยนู่นเขาเอาไปจำนำไปขายใช้เงินคนเดียวไปแล้วค่ะ
นาคิน อธิบายให้แม่ฟังสิ แกหลอกแม่มาตลอดเหรอฮะแกบอกว่าแกขายคันนั้นแล้วก็ซื้อคันใหม่ใช่ไหม แล้วคันนั้นมันไปอยู่ไหน ฉันก็ว่าแล้วเชียวไม่เคยเห็นรถคันใหม่ของแกเลย
โอ้ยแม่ถ้าผมไม่ทำแบบนั้นอ่ะแม่ก็มาด่าผมมาดิ
เลิกได้ละค่ะพอสักทีออกไปจากบ้านมายได้ละ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเตรียมตัวรับหมายศาลได้เลยเอาจริงๆเนี่ยมายขี้เกียจจะฟ้องนะเพราะมันเสียเวลามายแต่ตอนนี้มายเริ่มรำคาญแล้วยืนวุ่นวายอยู่ในบ้านมายกันอยู่ได้มายจะฟ้องแล้วนะถ้ายังไม่ออกไปกันอะ
นี่แม่ เราไปกันได้แล้วเหอะไปเถอะกลับเถอะแม่นี่ดูแม่จะอยู่คนเดียวก็ได้นะอยากจะอะไรก็ทำแต่แม่ก็รอหมายศาลคนเดียวแล้วกันผมไปแล้ว
นี่ นาคินกลับมาก่อนสิไอ้ลูกเลวเอ้ยมึงก่อเรื่องแต่มึงยังมาโยนขี้ใส่กูเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ
รีบมาเอาคืนด้วยนะคะแล้วพรุ่งนี้อย่าลืมไปเจอกันที่อำเภอด้วยนะฉันจะหย่า
โอ้ยออกกันไปได้สักทีชีวิตแกจะได้หมดเวรหมดกรรมสักทีลูกและเดี๋ยวแกไปฟ้องหย่ามันนี่เข็ดเลยนะ
โอ้ยแม่คะ มายไม่อยากฟ้องหรอกค่ะเอาจริงๆมายไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับใครอีกแล้วอะแค่เขาออกไปจากชีวิตมายได้เนี่ยก็ถือว่าบุญของมายแล้ว
ก็ดีนะลูกเราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีและมีความสุขเจริญเจริญนะลูกเนาะ
ค่ะต่อไปนี้เนี่ยก็ขอให้กุศลครั้งนี้ให้มายได้เจอคนดีๆแล้วกันนะคะ
ไอ้ชั่ว ไอ้สารเลวออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะออกมาคุยกันให้รู้เรื่องสิออกมาสิ
คุณครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมายืนตะโกนหน้าบริษัทผมแบบนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันมาตามหาคนค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่เข้าไปที่บริษัทผมล่ะครับเข้าไปถามพนักงานแผนกต้อนรับก็ได้นะครับอย่ามาตะโกนแบบนี้เลย
คุณ ฉันมาที่นี่เพื่อมาตามหาสามีของฉันนะคะแต่ว่าพนักงานแผนกต้อนรับเขาไม่ให้ฉันเข้าไปอ่ะ ฉันโทรหาสามีของฉันแล้วเป็นร้อยๆสายพอเขารับสายเขาก็ไล่ให้ฉันกลับบ้านฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะคุณ
เข้าใจแล้วครับไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าแต่สามีของคุณเนี่ยเขาทำงานที่นี่ใช่ไหมครับเขาชื่ออะไรเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาทำงานที่นี่เขาชื่อว่าทีมค่ะ
พนักงานของผมเนี่ย มีคนชื่อทีมคนหนึ่ง แต่คุณมั่นใจใช่ไหมครับว่าเป็นคนนี้
มั่นใจสิคะ ฉันคบกับเขาอยู่กับเขามาเป็น10 ปีแล้วนะคะ
แต่ทีมที่ผมรู้จักเนี่ย เขามีแฟนแล้วนะครับ
อะไรนะคะ มีแฟน ฉันว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะคะ
คุณครับ ผมไม่ได้เข้าใจอะไรผิดหรอก แฟนของเขาเนี่ย ก็คือผู้หญิงที่เป็นพนักงานแผนกต้อนรับเนี่ยแหละครับ
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ฉันคือภรรยาของเขานะคะแล้วเขาจะมีแฟนได้ยังไงล่ะคะ
งั้น ผมขออนุญาตถามคุณหน่อยได้ไหมครับความสัมพันธ์ของคุณกับคุณทีมเนี่ย มันเป็นยังไง ทำไมมันดูซับซ้อนจังครับ
เราสองคนคบกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะเราทำงานด้วยกันทำพาร์ทไทม์ด้วยกันเรียนมาด้วยกันเข้ามหาวิทยาลัยก็เข้าพร้อมกัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ครอบครัวของทีมเขาลำบากมาก เราฉันรักเขาฉันก็สงสารเขา ฉันเลยตัดสินใจลาออกจากมหาลัย เพื่อที่จะออกไปหางานทำแล้วส่งเงินให้เขาทุกๆเดือน จนสุดท้ายเขาเรียนจนจบมหาวิทยาลัยจบปริญญาตรี เขายังสัญญากับฉันเลยนะคะว่าเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยมีงานทำดีๆเขาจะมาแต่งงานกับฉัน แล้วนี่อะไรคะ คุณบอกกับฉันว่าเขามีแฟนแล้ว เขานอกใจฉันอย่างนั้นเหรอคะ
โอเคครับผมเข้าใจแล้วครับ งั้นคุณเข้าไปนั่งพักที่ห้องผมก่อนไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมโทรเรียกคุณทีมมาแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ไม่มาพบคุณเนี่ย คุณต้องกลับไปนะครับ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
งั้นตามผมมาเลยนะครับ นั่งพักผ่อนก่อนนะครับ
ใช่สิไมค์ ไมค์เบาๆก่อนนะบอสโทรมา สวัสดีครับบอส
คุณรีบมาหาที่ห้องผมด่วนเลยนะครับ
แต่บอสครับตอนนี้ผมกินข้าวกับลูกค้าอยู่นะครับ
ผมไม่สน ผมให้เวลาแค่10 นาที รีบมานะครับ
ก็ได้ครับบอสเดี๋ยวผมรีบไปครับ โคตรน่าเบื่อเลยบอสโทรมาตามอีกแล้วไมค์ งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาบอสก่อนนะ
ค่ะ ไปดีมาดีนะคะ
เดี๋ยวรอคุณทีมสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ ตอนเนี้ยฉันเองก็กำลังท้องอยู่ด้วยอ่ะ ไม่อย่างนั้นฉันก็คงไม่มาที่นี่ทำให้คุณมีปัญหาหรอกค่ะ
ผมเชื่อว่า ถ้าเขาเป็นพ่อจริงๆเนี่ย เขาน่าจะ รับผิดชอบแน่นอนครับ
บอสครับมีอะไรเนี่ยเรียกผมมากระทันหันเชียว
พี่ทีม
บอส อันนี้ใครครับเนี่ย
เป็นใครเหรอคะ พูดอะไรอ่ะพี่พูดแบบนี้ได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามายืนรอคุณที่หน้าบริษัทตั้งแต่เช้าครับ ไม่ทราบว่าคุณพอจะเจอเขาบ้างไหมครับ
อุ้ย ผมทำแต่งานอ่ะบอสโหงานผมเยอะผมไม่มีเวลามาสนใจเรื่องพวกนี้หรอก
นี่คุณทีมครับ นี่คุณจะพูดโกหกผมใช่ไหมครับคุณพูดความจริงกับผมเดี๋ยวนี้
ผมต้องบอกบอสสินะ ผมบอกก็ได้ คือผู้หญิงคนเนี้ย เขามาชอบผมอะบอส เขาชอบโพสต์เพ้ออะไรไปเรื่อยอะเราเจอกันแค่ในโลกออนไลน์นะไม่เคยเจอหน้ากันเลย
พูดอะไรของพี่ โกหกทำไมอ่ะพี่โกหกคนอื่นทำไม คุณคะคุณอย่าไปเชื่อที่เขาพูดนะคะ ฉันพูดจริงๆค่ะฉันมีหลักฐาน นี่ค่ะ นี่เป็นสลิปโอนเงินที่ฉันเคยโอนนั้นให้เขามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา
คุณทีมครับ คุณมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ยอมออกจากมหาลัยเพื่อมาทำงานส่งให้คุณเรียนให้เงินคุณใช้เดือนละ 4,000 แล้วเก็บไว้ใช้เองแค่ 2,000 ได้ยินแบบนี้เนี่ย คุณพอจะเริ่มรู้จักเขาบ้างหรือยังครับ
โหบอส ไอ้สลิปเนี้ยสลิปปลอม และเรื่องที่เขาพูดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องปลอมเขาแต่งขึ้นมาทางนั้นนะบอสบอสอย่าไปเชื่อเขานะผู้หญิงสมัยเนี้ยชอบหากินกันแบบเนี้ย
งั้นลองสแกน QR code ดูไหมครับจะได้รู้ว่าจริงหรือปลอม คุณทีมครับ คุณมีลูกมีเมียอยู่แล้วแต่คุณกลับนอกใจแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขายอมทำงานหนักยอมประหยัดเงินเพื่อส่งให้คุณเรียนจบแต่พอชีวิตของคุณดีขึ้นเนี่ย คุณกลับทำตัวชั่วๆแบบนี้ใส่เขาเนี่ยนะ คุณนี่เป็นคนเลวที่สุดที่ผมเคยเจอเลยครับ
บอส เอ้ย บอสครับคือนี่มันเรื่องในครอบครัวผมนะบอสบอสอย่ามายุ่งได้ไหมอะ
ก็ไอ้เรื่องครอบครัวคุณเนี่ยแหละ ที่มันส่งผลกระทบต่อบริษัทผม คุณเคยคิดบ้างไหมว่าลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะมองยังไง
ก็ได้บอส ผมบอกความจริงกับบอสก็ได้ บอสดูสภาพนี่ ผมมีเมียแบบเนี้ย ผมไม่โคตรอายอายมาก ผมกลัวไงกลัวเพื่อนในบริษัทจะหัวเราะเยาะผม
แล้วคุณไม่ละอายใจบ้างเหรอครับที่คุณให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยส่งคุณจนเรียนจบตั้ง4 ปีใช้ชีวิตบนความลำบากคนอื่น คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณภูมิใจใช่ไหม แบบนี้เนี่ย ที่บ้านผมเขาเรียกว่าวัวลืมตีนนะครับ
ไอ้บอส
ตอนนี้เนี่ยเขากำลังท้องลูกของคุณอยู่ คุณเป็นผู้ชายคุณทำได้ คุณก็ควรที่จะต้องรับผิดชอบได้ คุณได้เงินเดือน 40,000 ผมถามคุณหน่อยคุณเอาไปทำอะไรหมด
ผมเอาไปซื้อบ้านกับเมียใหม่ผมแล้ว
คุณทีมครับ ผมนี่คิดผิดจริงๆที่ให้คุณขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้หญิงคนนี้เนี่ย คุณก็คงไม่ได้มาทำงานในบริษัทผมหรอก
เฮ้ยบอส ที่ผมเนี่ย เข้ามาในบริษัทนี้ได้เนี่ย มันมาจากความสามารถของผม ถึงผมจะเร็วแค่ไหน ผมก็ไม่เคยทำงานผิดพลาดบอสน่าจะเห็นใช่ปะ
ผมทราบดี ว่าคุณทำงานได้ดี ไม่เคยทำงานผิดพลาด แต่ไอ้จิตสำนึกคุณ มันไม่มีความเป็นมนุษย์อยู่เลย คุณครับ คุณจะเอายังไงต่อครับ
ตอนนี้ฉันรู้ และฉันก็เห็นทุกอย่างหมดแล้วค่ะ ฉันไม่ต้องการที่อยู่กับผู้ชายคนนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ฉันขอคุณแค่อย่างเดียวนะคะ คุณช่วยฉัน จัดการเรื่องเรียกร้องค่าเสียหายจากเขาให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันอยากจะดำเนินเรื่องเอาผิดเขาให้ถึงที่สุด ที่เขาทำกับฉันทั้งหมดที่ผ่านมา
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่มีคำว่าเกินไป สำหรับคนอย่างคุณหรอกครับ ได้ครับ ผมรับปากเลยครับ ว่าผมจะช่วยคุณให้ได้มากที่สุด
ขอบคุณนะคะ ต่อไปเนี่ย พี่ก็เตรียมรับผลกรรมจากที่พี่เคยทำกับตองไว้ได้เลย คอยดูก็แล้วกัน
แกก็คอยดู ว่าใครมันจะได้ดีกว่ากัน
ออกไปเลยนะนี่ออกไปเลยเนี่ย
โอ้ย
มีลูกมีเมียอยู่แล้วยังมาเกาะแก่ฉันอีกเหรอเลวจริงๆเลย
มายทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่มันบ้านที่พี่ซื้อ
แล้วยังไงฉันไม่สนใจหรอกนะ ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นคนซื้อบ้านหลังนี้แต่ว่าฉันน่ะสามารถผ่อนต่อเองได้สบายมาก พี่เนี่ยตอนนี้ตกงานไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างแถมยังโดนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นล้านๆอีกเฮ้ยฉันไม่หลงอยู่กับพี่หรอกนะแถมพี่ยังนอกใจเมียมาหาฉันแบบเนี้ยไม่เอาด้วยหรอกพี่จะไปไหนก็ไปเลยไปไป อย่าตามเข้ามานะฉันจะล็อกบ้าน
ไม้ เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
อย่ามายุ่งกับฉันอีก ไปเลยไป
ผู้ชายบางคน ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงที่ยอมเหนื่อยยอมอดทนเพื่อสร้างอนาคตให้แต่สุดท้ายกลับถูกหักหลังเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะเอาคืนในสิ่งที่ให้ไปได้เหมือนกัน